<laughs> ครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมไม่เช่นเคยนะครับ BNN SPIN วันนี้เราก็มาอยู่กันใน playlist เช่นเคยนะครับกับเกมใหม่ต้อนรับปีเสือนะปีขานนะครับ Fortune Tiger นะครับเจ้าเสืออ้วนของเรานั่นเองนะครับจากค่าย PG นะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นั้นเพื่อนนะ กลุ่ม bonus time นะครับก็ทำการแจ้งเกมนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับเป็นเกมที่มีอัตราการจ่ายสูงนะครับคัดสรรให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก ด้านล่างแหละ เช่นเคย โอเคไปลุยกับเจ้าเสืออ้วนกันดีกว่าไป วันเดียวทุนที่301 บาท ไม่เคยเล่นเลยนะ นี่คือใหม่ๆเลยนะกิ๊กกิ๊ก ด้นสดกันเลย นะครับไม่รู้รูปแบบฟีเจอร์ด้วยว่ามันเป็นยังไง ไป300จะรอดหรือเปล่า เฮ้ย ดูมันทำหน้าดิ <laughs> น่ารักอะ เสืออ้วนอะมันถือซองอันนี้ด้วยนะ คูณ10
Nice.
ซองอ่างเปาคูณ10มันต้องมีอะไรแน่ๆ
Nice.
มันไม่พูดภาษาจีนด้วยนะมันพูดภาษาอังกฤษด้วยนะ เสืออินเตอร์นะ มันจะคล้ายๆกับ ไอ้หนูกับวัวนะเพื่อนนะแต่มันไม่รู้มันจะโดดหรือเปล่ามันมีโดดป่ะไม่รู้นะ ทั้งหนูทั้งวัวมันก็โดดทั้งคู่นะเสือจะโดดหรือเปล่า <laughs> 8 บาทไป มีก้อนทองเหมือนกันด้วยนะ มีอั่งเปา มีส้ม <laughs> น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่รู้มันจะโดดหรือเปล่าไง เฮ้ยเนี่ย ดูมันทำหน้าดิตลกอ่ะ <laughs> เสืออ้วน อุ้ย
Yeah.
ถุงทอง
Nice.
มีประทัดด้วยนะประทัดแล้วก็มีหยกนะครับ หยกน่าจะแพงอยู่ อั่งเปา เดี๋ยวมันทำหน้า <laughs> ตลกหน้ามัน <laughs> ตลกหน้าเสือตอนเวลามันเหมือนมันจะ feed เข้า free spin มันนะ respin มันอะ เพื่อนลองดูนะ เฮ้ยทองเฮีย เฮ้ยขาดแถวหนึ่ง ประทัดกับถุงทอง ถุงเหรียญ ยังไงเพื่อน อุ๊ย <laughs> 160 บาทนะครับก็น่าจะคล้ายๆกับบัวนะ เมื่อนะบัวกับหนูนะ ที่ตัวแพรมันเข้าแล้วมันก็จะจ่ายหนักๆแบบนี้นะครับ ไป อุ้ยมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ย160โอ้ยไวเต็มเลย โอ้โหได้ส้มกับอ่างเปา Nice อุ้ยส้ม ไอ้เหี้ยลูกเบอร์เริ่มเลย เฮ้ย เต็มจอไปดิ240 บาท เหี้ย จุกๆไป อั่งเปา nice ดูมันทำหน้าดูมันทำหน้า <laughs> เฮ้ยผมเลยอย่างชอบ นิ่งๆนิ่งๆนะ ประทัดไป อุ้ยได้แล้ว400สวยๆไปครับบิ๊กวินดอกนี้นะครับเพื่อนๆ อุ้ยยังไงอุ้ย เฮ้ยมันมีกอดอกด้วยไม่พอใจ ไม่พอใจโกเดี๋ยวไม่พอใจ <laughs> มึงไม่โดดทันที มันโดดหรือมันอะไรก็ไม่รู้นะไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นฟีเจอร์มันอะ 20ไปแล้ว เอาหน่อยนะพี่เสืออ้วน ดูมันทำหน้า <laughs> เอาสักทีเถอะกูขอแหละ ฟีดอยู่นั่นแหละ น่ะ30แล้วนะเว้ย
Nice. Nice.
เอาหน่อยนะเพื่อนนะ โอ้ เฮ้ย
Nice.
จะได้เห็นไปเนี่ยวันเนี้ย เท่าทุนอีกแล้วเนี่ยจะเท่าทุนอีกแล้ว <coughs> วิหยก50 บาท อุ้ยได้อีกแล้ว
Nice. Nice.
ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับ <laughs> ยังแทรกโฆษณาได้บ้าง ทำตามกันมานั้นเพื่อนนะ โบ๊ะบะแน่นอนนะจ๊ะ เพื่อนๆเขาโบ๊ะบะกันหมดแล้วนะ แต่ก็ต้องเล่นอยู่ใน limit ที่พอประมาณนั้นเพื่อนไม่งั้นมันโดดคืนนะ PG อ่ะ เฮ้ย อุ้ย เซ็งพี่เสือเอาจังวะ โอ้ยทองอีกแล้ว ตังค์จะหมดแล้วว่ะดูดิ เมื่อกี้เหลือไม่ถึง100แล้วว่ะ เฮียฝืน เฮ้ย
Nice.
ไป ยังไงเพื่อนโอ้ยมันนานไปแล้วนะ เฮ้ยมึงยังไม่โดดเลยนะ มันมีโดดปะไม่รู้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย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  มีสปินอุ้ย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  อุ้ยขาดอันเดียว ไอ้เหี้ย อ๋อ respin เหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ย 4,000 ถ้วนๆไปดิ โอ้ ไอ้เหี้ยดูอ่างเปาดิเพื่อน แดงเต็มเลย นะครับ เหี้ยสุดยอด ลงทุนไปที่300นั่นเพื่อนนะบวกกลับไปที่ 4,031 บาท.61 สตางค์ ก็ฝากกันด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับกลุ่ม Bonus Time นะครับ คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะครับในคลิปนี้ต้องฝากขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆใดที่ต้องการเข้ากลุ่ม Bonus Time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับกลุ่ม Bonus Time นะ ชอบรีบพูดตลอดเลยสำหรับวันนี้ BNN SPIN ต้องลาไปก่อนนะจ้าเพื่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า อุ้ยพี่เสืออ้วนน่ารักจัดอ่ะ